โปรเจค 2 Self Development Activity Project ทีม 11
กิจกรรมพัฒนานักศึกษาของนางสาวเกศรา คำมาวงศ์ กิจกรรมที่ 1 โพสต์กิจกรรมผ่านสาขา คือ วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช กิจกรรมที่ 2 โพสต์วันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวรราชธิดา กิจกรรมที่ 3 โพสต์วันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กิจกรรมที่ 4 เข้าร่วมจุดประทีปออนไลน์ ครั้งที่ 5 กิจกรรมที่ 5 เข้าร่วมจุดประทีปออนไลน์ ครั้งที่ 7 กิจกรรมที่ 6 เข้าร่วมสัมมนาการเป็นข้าราชการที่ดี กิจกรรมที่ 7 เข้าร่วมโครงการพัฒนา สมรรถนะภาษาอังกฤษ ของมหาวิทยาลัย กิจกรรมที่ 8 ถึงกิจกรรมที่ 17 เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ ผ่านช่องทาง Public@NPRU รวมทั้งหมด 10 คลิปวิดีโอ
กิจกรรมพัฒนานักศึกษาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองของนางสาวณัชชา ลี้แสวงดี รหัสนักศึกษา 624701117 กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมโพสต์บทความพระราชกรณียกิจเนื่องด้วยวันที่ 5 ธันวาคม พศ 2564 วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 บนเพจเฟซบุ๊กของกลุ่มสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมโพสต์บทความพระราชกรณียกิจเนื่องด้วยวันที่ 7 ธันวาคม พศ 2564 วันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชิราธิดา บนเพจเฟซบุ๊กกลุ่มสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ กิจกรรมที่ 3 วันที่ 19 มกราคม พศ 2565 เวลา 17:30 น.ถึง 20:30 น.กิจกรรมจุดประทีปออนไลน์ผ่านซูม กิจกรรมที่ 4 วันที่ 11 กุมภาพันธ์ พศ 2565 เวลา 9 น.ถึง 11:30 น.กิจกรรมสัมมนาออนไลน์การรับราชการอย่างมืออาชีพผ่านโปรแกรมซูม กิจกรรมที่ 5 วันที่ 23 กุมภาพันธ์ พศ 2565 เวลา 9 น.ถึง 11:30 น.โครงการพัฒนาสมรรถนะภาษาอังกฤษเพื่อยกระดับคุณภาพนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสำหรับศตวรรษที่ 21 กิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์โดยการเข้ารับชมวิดีโอจากช่อง YouTube และแสดงความคิดเห็นจากการรับชมวิดีโอ มีทั้งหมด 10 คลิปวิดีโอ ยกตัวอย่างเช่น พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ แนะนำสำนักจังหวัดและเส้นทางการเป็นข้าราชการ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน และ กิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย
เนื่องด้วยวันที่ 5 ธันวาคม พศ 2564 เป็นวันคล้ายวันบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชกรณียกิจ ด้านการศึกษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์จัดตั้งมูลนิธิอนันทมหิดล ให้เป็นทุนสำหรับการศึกษาในแขนงวิชาต่างๆ เพื่อให้นักศึกษาได้มีทุนออกไปศึกษาหาความรู้ต่อในวิชาชั้นสูงในประเทศต่างๆ เนื่องด้วยวันที่ 7 ธันวาคม พศ 2564 วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิราธิดา พระราชกรณียกิจ ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้วยวิริยะอุตสาหะ และพระกตัญญูกตเวทิตา ฉลองพระเดชพระคุณมาแต่รัชกาลก่อนสืบเนื่องมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน ทรงปฏิบัติพระราชกิจแทนพระองค์ในหลายวาระ และทรงรับเป็นพระภูธุระในส่วนพระองค์ ให้ดำเนินลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย เนื่องด้วยวันที่ 1 มกราคม 2565 วันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจในด้านการศึกษา ให้จัดตั้งสถาบันการศึกษาหนึ่งและพระราชทานนามว่าโรงเรียนเฉพาะช่าง ในวันที่ 7 มกราคม 2456 กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมสัมมนาออนไลน์ การรับราชการอย่างมืออาชีพผ่านซูม กิจกรรมที่ 5 กิจกรรมเสริมสร้างแรงบันดาลใจนักศึกษาในการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษผ่านซูม จัดโดยสถาบันภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม กิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ที่ข้าพเจ้าได้เข้าไปรับชมมีดังนี้
กิจกรรมพัฒนานักศึกษาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองของนางสาววิภาวินี ขุนจาง กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมโพสต์บทความพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมโพสต์บทความพระราชกรณียกิจของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชิรราชธิดา กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมโพสต์บทความพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 กิจกรรมที่ 4 และกิจกรรมที่ 5 กิจกรรมจุดประทีปออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom กิจกรรมที่ 6 กิจกรรมสัมมนาออนไลน์หัวข้อการรับราชการอย่างมืออาชีพผ่าน Zoom กิจกรรมที่ 7 กิจกรรมเสริมสร้างแรงบันดาลใจนักศึกษาในการเรียนรู้และการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษผ่าน Zoom กิจกรรมที่ 8 ถึงกิจกรรมที่ 17 กิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์โดยการเข้ารับชมวิดีโอจากช่อง YouTube Public Administration และแสดงความคิดเห็นจากการรับชมวิดีโอ ซึ่งเป็น YouTube ของสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม